หนังสือทุเรียนราชาผลไม้ อัปเดตเพิ่มจากเล่มแรก สี่ร้อยแปด หน้า เป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบหก หน้า มีเนื้อหาครบทุกแง่มุมของทุเรียน เนื้อหาแน่นด้านในจะพิมพ์เป็นภาพสีทั้งเล่ม ข้อมูลครอบคลุมทั้งการป้องกันกำจัดโรคและแมลง การจัดการวัชพืช การเลือกพื้นที่ปลูก วิธีการปลูก แก้ปัญหาในการปลูก การขยายพันธุ์ด้วยวิธีต่างๆ การปลูกไม้พี่เลี้ยงทุเรียน การปลูกต้นคู่ การเสริมราก การใช้วัสดุการปลูกที่แปลก การตัดแต่งกิ่ง และมีตัวอย่างพันธุ์ทุเรียนไทยและต่างประเทศ ตัวอย่างสวนที่ประสบความสำเร็จ เทคนิคการพ่นสารแมลงด้วยโดรน ปัญหาและแนวทางในการตลาด และในเล่มจะมีเนื้อหาอีกมากมายที่ชาวสวนทุเรียนสมควรที่จะรู้และแก้ปัญหาได้ถูกวิธี ถ้าไม่อยากให้ต้นทุเรียนตาย ได้ผลผลิตไม่ดี ดูแลจัดการยาก ต้องอ่านเล่มนี้เลยค่ะ